ครับ สวัสดีครับ อ่า เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้เป็นลาวสตาร์นะครับ ของวันนี้นะครับ ผมให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูด ก็อ่า นี่นะครับ ศูนย์กับสี่ครับ ของวันนี้นะครับ ศูนย์กับสี่นะครับ แล้วก็ตัวเจาะนะครับ <coughs> ตัวเจาะเดี๋ยว อ่า นี่ นี่ เจาะมี ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด แล้วก็ สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ แปด นะครับ ตัวกัน นี่นะครับ ตัวกันก็มี ห้า หก ห้า เจ็ด หก หนึ่ง อ่า แล้วก็ หก แปด ครับ <coughs> ต่อกันเลยนะครับ ลาวสามัคคีของคืนนี้ด้วย ผมให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดก็คือหนึ่งนะครับ กับเก้าครับ รองคือเจ็ดนะครับ <laughs> อ่า ก็ ครับ อ่า นี่ครับ ตัวเจาะก็มี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก นะครับ แล้วก็ เก้าสอง เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก ตัวกัน นี่นะครับ ตัวกัน มี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก นะครับ ก็ อืม <coughs> ขอเวลาท้ายคลิปสักนิดนึง ลาวสาม ลาวสตาร์ของเมื่อวานนี้ ไม่รู้เป็นยังไงกันบ้างครับ เอฟ ซี <laughs> ครับ ก็ผมก็ให้ตัววิ่งตัวรูด ก็ ห้า ก็เข้าไป อ่า นะครับ แล้วก็สรุปแล้วก็ ห้าเจ็ด เห็นปะครับ ห้าเจ็ด ตัวเจาะก็เข้า อืม ห้า นี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย แล้วมาลง ห้าเจ็ด นะครับ เงียบๆเลย เอฟ ซี ไม่ให้มีอะไรมาบอกกันมั่งเลย เป็นยังไงบ้างครับ <laughs> ครับ แล้วก็ส่วนไหนเอ่ย ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ก็ หลุดไปนะครับ ลาวพัฒนาของเมื่อคืนนี้ นะครับ คาดไม่ถึง <laughs> ก็ของวันนี้นะครับ ของวันนี้อ่า ดูทันไหมครับ อ่า นี่นะครับ ของวันนี้ แล้วก็ของคืนนี้ อ่า ลาวพัฒนา ครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยว อ่า บ่ายนี้คืนนี้เรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ก็ขอให้ อืม ยังไงอ่ะ ให้ค่อยๆพิจารณานะครับ เพราะว่าอย่างลาวสตาร์เนี่ยก็เข้ามาหลายรอบแล้วก็ผมก็เสียวหลุดเหมือนกันล่ะครับ จึง อ่า เป็นห่วงครับ <laughs> ด้วยความห่วงใยจากผมครับ <laughs> ครับ ก็ถ้ายังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีตังค์ใช้กันนะครับ สวัสดีครับ